โอเคก็ขอกราบสวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กับฟุตบอลอันเดิมนะครับผม ก็วันนี้เราจะมาสอนวิธีปั่นโค้งอย่างง่ายๆนะครับ การปั่นโค้งเป็นสิ่งที่ง่ายดายสำหรับนักบอลมาก โอเค ฮึบ เราจะเอาไว้ไกลๆหน่อยนะครับ โกก็คือกำแพงนะ การปั่นโค้งก็คือ เราต้องถอยหลังโดยเราต้องโค้งนะครับ เราจะโค้งไปทางไหนก็ได้นะ แล้วเราจะใช้คานไหนก็ได้ แล้วผมจะสอนวิธีขั้นแรกให้ดู ถ้าคุณเตะตรงหัวบอล มันก็จะไปช้าๆนะครับ ถ้าคุณเตะตรงกลางบอล มันก็จะเป็นลูกเตะฉีดยา ถ้าคุณเตะ ตรงข้างล่างบอลนะครับ คุณ ก็จะเตะสูง นะครับ และอันนี้ เดี๋ยวผมจะเตะสูงนะ นี่นะครับ ถอยหลังห้าเก้านะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่นะครับครบห้าเก้าแล้ว แล้วเราก็ยิงไปที่กำแพงครับ ก็ เฮ้ย ฮึบ นี่นะครับ จะเป็นวิธีการปั่นโค้งง่ายๆสำหรับนักบอลนะครับ ก็ สามารถนำไปใช้ได้นะครับ ถ้าใครยังเตะบอลไม่เป็นนะ โอเค บ๊ายบาย